ความเคลื่อนไหวล่าสุดเกี่ยวกับตำแหน่งผู้จัดการทีมของ manchesterunited ตามรายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโน ระบุว่าชาบี เอร์นันเดสกำลังติดตามและศึกษาเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอย่างใกล้ชิด และพร้อมที่จะรับงานกับ manchesterunited ทันที แม้สโมสรจะไม่ได้มีฟุตบอลยุโรปให้ลงแข่งขันในฤดูกาลนี้ก็ตาม โดยอดีตกุนซือบาร์เซโลนามีความสนใจอย่างยิ่งต่อโอกาสในการทำงานในพรีเมียร์ลีก ในอีกด้านหนึ่ง แหล่งข่าวเดียวกันเผยว่า รูเบน อาโมริม ผู้จัดการทีมคนปัจจุบัน ไม่ค่อยพอใจกับการที่สื่อและกูรู พูดถึงเรื่องระบบการเล่นอย่างต่อเนื่อง เขายืนยันว่ายังไม่มีความตั้งใจที่จะเปลี่ยนแปลง และหากจะเปลี่ยนจริงๆ ก็จะเป็นเพราะเขามองว่าเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมเท่านั้น ขณะเดียวกัน ไซมอน สโตน ผู้สื่อข่าวสายวงในของ บี บี ซี Sport รายงานเพิ่มเติมว่า เซอร์จิม แรดคลีฟ ยังคงสนับสนุนอาโมริมอย่างเต็มที่ โดยเชื่อว่าการตัดสินผลงานควรทำเมื่อเขาได้คุมทีมตลอดทั้งฤดูกาลและทำงานร่วมกับผู้เล่นที่เขามองว่าเหมาะสม นอกจากนี้แหล่งข่าวใกล้ชิดสโมสรยังยืนยันว่า manchesterunited ไม่ได้มีการจัดทำรายชื่อผู้จัดการทีมคนใหม่ และไม่ได้มีการทาบทามใครเข้ามาแทนที่อาโมริมตามที่มีกระแสข่าวลือ สรุปได้ว่าแม้จะมีข่าวลือเกี่ยวกับกุนซือใหม่ แต่บอร์ดบริหาร manchesterunited ยังคงให้โอกาสและความไว้วางใจในตัวรูเบน อาโมริมอย่างต่อเนื่อง ส่วนกระแสของชาบี เอร์นันเดส นั้นยังคงเป็นสิ่งที่ต้องติดตามกันต่อไป ว่าจะพัฒนาไปในทิศทางใด